อืม ก็มันถ้าไม่งั้นอย่างนั้นเหล็กก็จะมีแค่สามอย่างมีแค่ตัวเสา เสาเส เสาเส มีสามประกบใช่ครับตัวเสาก็เหล็ก กล่องตัวเสาได้กล่องสามนิ้วไหมเหรอพี่ หัวแล้วเสนี่ก็เปลี่ยนไม่ได้เหมือนกัน ตรงนี้เหล็กเราก็จะเหลืออยู่แค่สามอย่าง
กิจกรรมสุดพิเศษ รับชมภาพยนตร์เรื่อง Scooby-Doo and Batman The Brave and the Bold ฟรีในวันเสาร์ที่
อื ม
27 เมษายนนี้ ที่โรงภาพยนตร์ SF World Cinema Central World ติดตามรายละเอียดและวิธีการลุ้นรับที่นั่งได้ทาง Facebook และงานพัด
อืม อืมราคากันดูแล้วพี่ เพราะมันเยอะอยู่
รายการต่อไป เบนเทน
อืมครับ